ตามต่อดอนบ้านดอยปอยบ้านทุ่งด้วยจ้า ใกล้เต็มทีแล้วเสาร์นี้จะอวสานแล้วพี่จ๋าแม่จ๋านะคะอย่างที่เราทราบกันดีนะเดินทางมาถึงตอนจบแล้วใครที่ดูกันมาตั้งแต่ต้นทีมข่าวของเราบอกเลยว่าไปตั้งแต่เปิดกลองไล่มายังปิดกองคุณผู้ชมขาปิดกล้องกันไปเลยว่าแต่จะมีใครใจดีแอบ
ค่ะ
spoil ตอนจบเรื่องนี้ไว้บ้าง
โอ้อยากรู้แล้วว่า
จะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า
คือต้องยอมรับตรงๆว่าผมก็ลุ้นพร้อมคนดูนะใช่เพราะว่าตัวดี้เองดี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าทางภาพเนี่ยพอมันออกมาแล้วมันเป็นยังไง
ก็ทุ่มสุดตัวค่ะ ดูองค์รวมดีกว่าค่ะ เรียกว่าองค์รวมแบบว่าสนุกมากๆ แล้วก็แบบพอเราทำงานเรารู้สึกว่าแบบเหนื่อยใช่ไหมคะ แต่พอเราดูแบบเวลามัน on air อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบรู้สึกปลื้มปริ่ม
ปากแข็งทุกคนทั้งนางเอกทั้งพระเอกคุณผู้ชมขาไม่ยอม
เฮ้ย
ค่ะ
หลุดอะไรเลยอ่ะเอาจริงเราก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันนะเชอรี่เล่นเองเชอรี่ก็ยังอยากรู้เลยว่าตอนจบมันเป็นยังไงเพราะอะไรรู้ป่ะ
โอ้
เราก็รู้ในส่วนของเรา
อ๋
ค่ะ
เราก็ไม่ได้ไปรู้ part ทั้งหมดของละครผู้กำกับก็
อ
อืม
อุบอิบเอาไว้ก่อนเหมือนกันคุณผู้ชมและภาพเบื้องหลังที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้บรรยากาศการถ่ายทำในวันที่ปิดกล้องละครนะถ้าคุณผู้ชมสังเกตดีๆจะเห็น
น่ะ
อืม
ว่านักแสดงเนี่ยไม่ค่อยมีจังหวะได้ชิลเลยจริงๆคือแบบ
เพราะว่า
ทำไมอ่ะ
เบรกปุ๊บถ่ายต่อเบรกปุ๊บถ่ายต่อเปลี่ยนชุดถ่ายทำซีนต่อซีนเลยเพื่อที่จะให้ถ่ายทำได้มากที่สุดเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือคิวทองหมดเลย
เออ
อ่า
ค่ะ
ขยันจนเหล่านักแสดงนะขอยกนิ้วให้กับทีมงานคุณภาพแล้วตั้งชื่อเรียกของกองนี้ให้ด้วยจะเป็นชื่ออะไรนั้นไปฟังกันเลยค่ะ
ว่า อืม
การทำงานอย่างเงี้ยมันทำให้เราก็มีพลังด้วยอ่ะเรารู้สึกเฮ้ยทุกคนเต็มที่อ่ะ
ใช่ครับ ใช่
ใช้คำว่าทีมเนี่ยสำหรับทีมเนี้ยนะฮะเป็นทีมเวิร์กเนี่ยโอ้โหใช่เลยอ่ะ
ใช่ สุดยอด
ตั้ง
เนาะ
ทีมเขา
ชื่อให้ด้วยตั้งชื่อด้วย
รวดเร็วไร้ทิศทาง
จริง
ของหนูอีกชื่อหนึ่งเร่งรีบโปรดักชั่น
เราเล่นกันมา3 เดือนมันจบเร็วไปหน่อย เราแบบกำลังเรียกว่าทุกอย่างกำลังจูนกันได้เข้าที่ถ้ามีตอนต่อจะสนุกมากกว่านี้เลย
จริง
นี่มีไหมภาคสอง
ต้องรอติดตามแต่ใดๆก็แล้วแต่นี่คือเร่งรีบโปรดักชั่น
อ๋อ
รีบถ่ายรีบทำรีบ on air มาเสิร์ฟความสนุกให้คุณผู้ชมดูหน้าจอ่เสาร์นี้จบแล้วนะใครที่ดูตั้งแต่เริ่มต้น
ค่ะ ใช
อ่า
นะดูต่อกันไปให้จบหรือว่าใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูย้อนหลั
ค่ะ
ไปดูเลย
งกันได้นะคะใน YouTube มีเนาะ
คุณบอมชอบบอกว่าไม่อยากให้จบเลยครับกำลังสนุกเลยมีภาค2ต่อไหมอ่ะ
ใช่ นี
ไป่ดูแล้วกันว่าเชอรี่ท้องกับใคร
ว้าย
เอาล่ะ
ค่ะ
ไปรอลุ้นกันนะคะคุณผู้ชมค่ะวันเสาร์นี้ 6 โมงเย็นนะ
ถูกต้อง
คุณผู้ชมคะ